อิทธิพลร้อนแรงจากดาวพระอาทิตย์ส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีในเรื่องของความเป็นผู้นำ อำนาจ เกียรติยศ ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวที่มีพลังงานมากที่สุด เป็นดาวธาตุไฟ ในทางโหราศาสตร์จะถือว่าดาวพระอาทิตย์จะมีพลังงานของบุคคลที่เป็นเพศชาย และส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด เป็นดาวที่มีผลในแง่มุมของการกระทำ ดังนั้นดาวพระอาทิตย์จึงถือเป็นดาวที่บ่งบอกถึงลักษณะภายนอก แล้วก็บ่งบอกถึงความทะเยอทะยานในตัวของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณากันนะคะว่า ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณนะคะ ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีออกจากราศีกุมมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนในวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็นับว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มที่ดาวพระอาทิตย์ได้มาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะในราศีมีนนี้ถือว่าเป็นบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ดังนั้นการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตที่ราศีมีนในครั้งนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตรใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสตามคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเอง ส่งผลดีในประการแรกนะ การที่ดาวยกย้ายมาแล้วมาเจอบ้านเพื่อนเรือนของเพื่อน มันเป็นความอุ่นใจในระดับหนึ่งค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็จริง แต่พอโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะเรือนของผู้คนปัญหาที่จะขัดแย้งหรือว่าเรื่องราวคดีความที่มันเกิดขึ้นมันมีเกณฑ์ที่จะทุเลาเบาบางลง หรือมีคนรอบข้างรอบตัวคอยช่วยเหลือแก้ไข คอยหาทางออกทางแก้ชูตัวคุณนะคะ เวลาที่เจอกับปัญหาเนี่ยมักจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงคนเดียวตามลำพัง คนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหาย connection เพื่อนหรือแม้แต่ครอบครัวคนรักคู่รักก็มักจะช่วยเหลือชาวลัคนาราศีมังกรในแง่มุมต่างๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าการที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงสภาวะการกระทำการแสดงออกของคุณ มันอาจจะเป็นการแสดงออกที่ดูหุนหันพลันแล่นสักหน่อย เป็นการแสดงออกด้วยสภาวะของความใจร้อนสักหน่อย ตรงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวพลังงานความร้อน เป็นดาวธาตุไฟ พอโคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตร คือคุณก็จะมีความสบายอกสบายใจเหมือนกับได้อยู่บ้านตัวเองค่ะ คุณจะทำอะไรก็ได้ จะแสดงออกยังไงก็ได้ จะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงก็ได้ จนบางครั้งลืมไป ลืมตัวไปว่า เอ๊ะ การแสดงออกเรา เอ่อ การแสดงออกของเราเนี่ยมันอาจจะไม่น่ารักหรือเปล่า สมัยเลยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรว่า อย่าลืมดูแลในเรื่องการกระทำของตัวเองให้ดี ดูแลในเรื่องของการสื่อสาร การพูด การเจรจา อย่าเป็นไปในเชิงของสบายๆจนเกินไปนะคะ ให้นึกด้วยว่าเรากำลังพูดคุยกับใคร เรากำลังทำหน้าที่อะไร เรากำลังได้รับบทบาท ได้รับมอบหมายให้ทำอะไร เราต้องรู้จักการวางเนื้อวางตัวไว้ด้วย ตรงนี้คือสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรนะคะประการต่อมาค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนมรณะดวงนี้ เมื่อทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ก็ได้มาเจอกันกับดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกร กัมมะคือการงาน กัมมะคือการกระทำ ปุตตะคือความคิดไอเดียการริเริ่มสร้างสรรค์ เมื่อโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์มันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการกระทำ เวลาที่คุณลงมือทำอะไร สิ่งสิ่งนั้นมันมักจะให้ผลสำเร็จได้เร็วนะคะ หรือการกระทำนั้นๆมันจะต่อยอดและพัฒนาไปได้ไกล รวมไปถึงการกระทำของชาวลัคนาราศีมังกร ถ้าคุณทำอย่างตั้งใจ มุ่งมั่น มีความจริงจังในงานที่ทำหรือในบทบาทที่คุณมี มันจะสามารถสร้างชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้มากเลยทีเดียวนะคะ แล้วดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด คุณจะมีการเอาแนวคิดเก่าๆ แนวคิดในอดีต หรืออาจจะนำ เอ่อ เรื่องราวที่โด่งดังในยุคสมัยเก่า เอามาปรับใช้กับยุคสมัยใหม่ก็ได้ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ คุณจะมีไอเดียแปลกใหม่ ไม่ซ้ำเดิม ไม่ซ้ำจำเจกับใคร มา adapt มาพัฒนางานของตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์เนี่ย มันให้ผลในแง่ของการแข่งขันนะตัวคุณจะมีเกณฑ์ได้เปรียบเทียบหรือว่าได้แข่งขันอะไรบางอย่าง อาจจะมีการทำงานแล้วต้องคอยประเมินผลงานตัวเอง หรือเวลาที่คุณทำอะไรบางอย่าง หัวหน้างานอาจจะคอยจับจ้อง คอยมอง คอยเพ่งเล็งว่าผลงานของคุณกับเพื่อนร่วมงานอีกคนเป็นอย่างไร มันมีเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องของการประเมินหรือการให้คะแนนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องปฏิบัติงานหรือว่าทำหน้าที่ทำบทบาทของตัวเองให้ดีที่สุดการที่ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูด้วย ซึ่งดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมีนก่อนหน้านี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะ แล้วดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์ที่มาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ถูกกัน เป็นดาวคู่อริ เป็นดาวคู่ศัตรู ดังนั้นดาวพระราหูจะสามารถบดบังกำลังของดาวพระอาทิตย์ลง ชาวลัคนาราศีมังกรเวลาอยากจะทำอะไร อยากจะรุกหน้าไปในด้านใด คุณต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเป็นสองเท่านะ มันเหมือนกับว่าจังหวะนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นสักหน่อย หรือทำอะไรมากกว่าเดิมสักหน่อยนะคะ ความพยายามของคุณจะมากขึ้น เมื่อก่อนคุณมองว่าอ่ะคุณทำเท่านี้พอ ได้ผลลัพธ์มาเท่านี้คุณพึงพอใจแล้วแต่ถ้าปัจจุบันนี้คุณอยากจะได้ผลลัพธ์เท่าเมื่อครั้งก่อนเนี่ย มันเหมือนกับต้องเหนื่อยมากขึ้น ออกแรงมากขึ้น ใช้ความคิดเยอะขึ้น เพราะการแข่งขันมันสูง การเปรียบเทียบมันมีเยอะ คนเก่งๆมีเยอะนะคะ คู่แข่งขันมันมีเยอะขึ้น มันเลยทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้น แล้วการที่ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เป็นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ย ก็จะบดบังกำลังของดาวพระอาทิตย์อย่างที่สมัยบอกไป อะไรก็ตามที่คุณเคยมั่นอกมั่นใจ อะไรก็ตามที่คุณมองว่ามันเป็นทักษะเด่นในตัวคุณ ทักษะเหล่านั้นความโดดเด่นเหล่านั้น มันอาจจะไม่มีแค่ตัวคุณนะคะ ที่เป็นได้หรือมีได้ คนอื่นเขาก็อาจจะมีได้หรือเป็นได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรนะว่า อย่าประมาทเลินเล่อจนเกินไป หากคุณต้องอยู่ในบริบทของการแข่งขันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสบดีจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยได้มีกัลยาณมิตรที่ดี ได้เจอคนรอบข้างที่จริงใจ มีญาติพี่น้อง มีเพื่อน มีคนรักคู่รัก มีคนในครอบครัวนะคะ มีคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณที่เขาหวังดี พร้อมจะสนับสนุนและ support ตัวคุณ เวลาที่คุณมีปัญหาคุณไม่ไม่ต้องกังวลนะ คุณไม่ได้สู้กับปัญหาเพียงคนเดียวตามลำพัง และถ้าเกิดว่ามีอะไรคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามแบบแผนไม่เป็นไปตามเป้าหมาย สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะมีทักษะในการเอาตัวรอดที่ดี ด้วยอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่มิตร ในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชาวมังกรเอาตัวรอดได้ดีมากนะคะ เวลาที่คุณเจอกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าเจอกับเรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง กลับกลายเป็นว่าชาวมังกรจะสามารถจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้นได้ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือคนอาจจะใส่ร้ายใส่ความ คนจะมองคุณไม่ดี คนติฉินนินทา หรือคนจะมองว่าคุณไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดอะไรบางอย่าง หรือคนจะมองว่าเวลาที่คุณได้รับอะไรมาได้รับโอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนผลักดัน มันจะเป็น ช่วงที่คนเขาอิจฉานะคะ จะมีเรื่องราวประมาณนี้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวพลังงานของเพศชาย พอโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะมันทำให้การแสดงออกของคุณมันดูแข็งกร้าว มันอาจจะไม่ได้อ่อนโยนเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของการแสดงออกการกระทำ บางทีถ้าเราเกิดไม่พอใจอะไรหรือมีการปะทะมีปากเสียงกับใคร มันจะเป็นลักษณะของการหงุดหงิดโวยวายแบบใหญ่โตนะคะจนทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นอันนี้ต้องต้องพึงระมัดระวังให้ดีนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนกันไว้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะแต่ถ้าในแง่มุมที่ดีก็มีอยู่หลากหลายประการค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศนะคะในเรื่องของการงานที่จะมีการรุกหน้าเดินหน้ามากขึ้นการหยิบจับทำอะไรก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นเพราะดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวกัมมะดาวพระศุกร์นะคะส่งผลทำให้งานที่มันติดติดขัดขัดค้างค้างคางคามันโฟลไปได้นั่นเองนะคะแต่ชาวมังกรก็ต้องใจเย็นนะและไม่ควรใช้อารมณ์ในการทำงานนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ